วิธีการเอานมสต๊อกมาใช้ วิธีการละลายนมสต๊อก วิธีการอุ่นนมแม่อย่างไรไม่ให้เสียคุณค่าและสารอาหารในนมแม่ เพราะหากคุณแม่นะคะนำนมสต๊อกมาใช้ไม่ถูก ก็อาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรค ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ลูกของคุณแม่นะคะ ท้องเสียหรือว่าเกิดลำไส้อักเสบได้ ดังนั้นคลิปนี้คุณแม่ต้องรู้และต้องดูเลยค่ะ เดี๋ยวฟังพร้อมกันไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะ แม่โบนะคะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาอย่างยาวนาน 6 ปี 9 เดือน เป็นคุณแม่ปั๊มล้วนนะคะ พร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้กับคุณแม่ทุกท่าน เพราะว่าเรื่องนมแม่นะคะ ง่ายๆ สบายๆ คุณแม่สามารถที่จะให้นมลูกได้อย่างประสบความสำเร็จและยาวนานได้เหมือนกันกับแม่โบ เอานมแม่ที่สต็อกไว้มาใช้ และวิธีการละลายนมสต็อกนะคะทำอย่างไร ข้อหนึ่งเลยนะคะ คุณแม่จะต้องมีการวางแผนแล้วก็คำนวณมาก่อนว่าลูกคุณแม่นะคะ ต้องการนมวันละกี่ออนนะคะ เพื่อให้ลูกได้ปริมาณน้ำนมแม่ที่เพียงพอเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของลูก และเพื่อไม่เป็นการที่ใช้นมสต็อกสิ้นเปลืองมากจนเกินไป ยกตัวอย่างพรุ่งนี้คุณแม่จะไปทำงาน คืนนี้ก่อนที่คุณแม่จะเข้านอน ให้คุณแม่คำนวณมาเลยค่ะ ว่าพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่จะต้องตวงนมให้ลูกกินกี่ออน และใช้นมสต็อกอันเก่าก่อน เพื่อให้มันมีการหมุนเวียนของสต็อกนมแม่ ทีนี้นะคะ ในส่วนของการที่คุณแม่ค่ะจะหยิบถุงนมสต็อกออกมานะคะ คุณแม่จะต้องรู้ก่อนว่าใน 1 วันนะคะ ลูกเนี่ยต้องกินนมวันละกี่ออน โดยทั่วไปนะคะ น้องเด็กค่ะตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิดนะคะ จนถึง 1 ปีนะคะ ลูกจะต้องการนมนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะวันละ 24-32 ออนต่อวัน หรือหากคุณแม่นะคะจะคำนวณแม่โบก็เคย ทำในส่วนของคลิปคำนวณสูตรปริมาณน้ำนมแม่นะคะ ในแต่ละวัยไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าลูกของคุณแม่อายุทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือน ให้เอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมนะคะ มาคูณกับ 5 ก็จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันออกมา จากนั้นคุณแม่นะคะ ก็แบ่งน้ำนมนะคะ ให้ลูกกินนะคะ ทุก 2-3 ชั่วโมง ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ อายุตั้งแต่ 2 เดือนนะคะ จนถึง 6 เดือนนะคะ ในช่วงที่ลูกค่ะยังไม่ได้กินข้าวตามวัยนะคะ ให้คุณแม่นะคะนำน้ำหนักตัวลูกนะคะ ที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับ 4 ก็จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันของลูกออกมา ก็ให้คุณแม่นะคะ หยิบปริมาณน้ำนมออกมาให้ลูกนะคะ เพียงพอที่ลูกต้องการนะคะ ถ้าลูกของคุณแม่นะ อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็คือให้คุณแม่ค่ะ เอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมนะคะ มาคูณกับ 110 แล้วก็หารด้วย 30 คุณแม่ก็จะได้ออกมาแล้วนะ ปริมาณน้ำนมต่อวันของลูกนะคะ แล้วก็หากคุณแม่นะคะ กลัวว่าลูกจะกินนมไม่พอจากที่เราคำนวณได้ คุณแม่สามารถบวกเพิ่มไปได้อีก 4 ออน นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการคำนวณนะคะ ปริมาณน้ำนมต่อวันที่ลูกต้องการเบื้องต้นนะคะ ข้อ 2 เมื่อคำนวณปริมาณน้ำนมต่อวันได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นหยิบนมแม่จากช่องแช่ฟรีซออกมาแช่ที่ช่องธรรมดาหรือว่าช่องแช่น้ำเย็นเป็นระยะเวลา 1 คืน เพื่อให้นมแม่ส่วนนี้นะคะ มีการละลายบางส่วน ข้อที่ 3 นำนมแม่ถุงนั้นนะคะ มาเปิดผ่านก๊อกน้ำให้น้ำนะคะไหลผ่านนมแม่ถุงนั้น จนทำให้นมสต๊อกในถุงนะคะ ละลายกลายเป็นน้ำจนหมด จากนั้นนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ mix นมแม่ในถุงเก็บน้ำนมเบาๆ จากนั้นตวงนมแม่นะคะ ใส่ขวดนม และเอานมที่ตวงเรียบร้อยแล้วนี้นะคะ เก็บแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาหรือว่าช่องแช่น้ำเย็นนะคะ และใช้นมละลายนี้นะคะ ให้หมดใน 24 ชั่วโมง 3 ข้อควรจำภายหลังจากที่คุณแม่ละลายนมสต๊อกให้ลูกแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตลูกคุณแม่ปฏิบัติดังนี้ค่ะข้อที่ 1 นมแม่ที่ละลายเรียบร้อยแล้วเก็บแช่ในช่องธรรมดานะคะหรือว่าช่องเก็บน้ำเย็นนะคะได้เพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นข้อที่ 2 นมแม่ที่ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะไม่นำกลับไปแช่ฟรีซใหม่ ข้อที่ 3 นมแม่นะคะที่เปลี่ยนสภาพจากนมแช่ฟรีซนะคะแล้วก็ละลายกลายเป็นน้ำแล้วนะคะวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นดังนั้นหลังจากที่คุณแม่นะคะละลายนมเรียบร้อยแล้วและวางไว้ที่อุณหภูมิห้องให้ลูกกินให้หมดภายใน 2 ชั่วโมงหากลูกกินเหลือเพื่อความปลอดภัยนะคะควรทิ้งโอเคไหมคะสุดท้ายวิธีการอุ่นนมแม่อุ่นนมแม่อย่างไรไม่ให้เสียคุณค่าและสารอาหารในนมแม่แม่โบมาแนะ 3 วิธีดังนี้ค่ะวิธีที่ 1 ก็คือป้อนนมแม่แบบเย็นๆให้ลูกกินเลยหมายความว่าอย่างไรภายหลังจากที่คุณแม่นะคะละลายนมแม่เรียบร้อยแล้วและเก็บไว้ที่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะหรือว่าช่องเก็บน้ำเย็นเมื่อถึงเวลาที่ลูกคุณแม่นะคะจะกินนมแม่คุณแม่เพียงแค่เปิดตู้เย็นค่ะแล้วก็นำนมแม่นะคะมาวางตั้งทิ้งไว้นะคะสักครู่เดียวจากนั้นนะคะก็นำนมแม่แบบเย็นๆนี้นะคะไปป้อนให้ลูกกินได้เลยการป้อนนมแม่แบบเย็นนี้นะคะจะทำให้ลดความเหม็นหืนในนมแม่นะคะแล้วก็การป้อนนมแม่แบบเย็นๆนี้ไม่ได้ทำให้ลูกคุณแม่ท้องอืดแต่อย่างใดสามารถป้อนแบบเย็นๆได้ถ้าลูกยอมที่จะกินนมแม่แบบเย็นนะแต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะติดการกินนมแบบอุ่นๆเพราะว่าการกินนมแบบอุ่นมันจะได้ฟีลเหมือนดูดนมแม่จากเต้านะคะคุณแม่สามารถอุ่นนมให้ลูกกินได้ด้วย2วิธีค่ะดังนี้เพราะฉะนั้นวิธีการอุ่นนมวิธีที่2นั่นก็คือให้คุณแม่นะคะอุ่นนมโดยใช้น้ำอุ่นวิธีการทำให้คุณแม่นะคะหาภาชนะใบใหญ่อาจจะเป็นชามก็ได้และคุณแม่นะคะเทน้ำอุ่นลงไปเน้นย้ำว่าเป็นน้ำอุ่นอุณหภูมิของน้ำไม่เกิน 40 องศาเซลเซียสหากคุณแม่อยากจะให้เป๊ะอุณหภูมิของน้ำคุณแม่ควรที่จะมีที่วัดอุณหภูมิน้ำอย่างเช่นเทอร์โมมิเตอร์นะคะเพราะว่าถ้าหากเรานะคะใช้น้ำที่อุณหภูมิสูงมากกว่า 40 องศาเซลเซียสนะคะจะไปทำลายนะคะน้ำย่อยที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ที่มันอยู่ในนมแม่ค่ะมันจะถูกทำลายไปแล้วก็มันอาจจะทำลายในส่วนของวิตามินนะคะต่างๆไปด้วยนะคะดังนั้นน้ำที่จะใช้แช่นะคะหรือว่าอุ่นนมค่ะควรที่จะไม่เกิน 40 องศาเซลเซียสนะแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการอุ่นนมนะคะไม่นานเกินกว่า 20 นาทีเพราะหากว่าเราแช่นานนะคะจะทำให้ไขมันที่มันอยู่ในนมแม่ค่ะมันไปเกาะอยู่ที่ข้างขวดนะคะก็จะทำให้ลูกนะคะได้รับไขมันในนมแม่นะคะลดน้อยลงนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะคะอุ่นนมให้ลูกกินได้ต้องใช้อุณหภูมิของน้ำไม่เกิน 40 องศาเซลเซียสและอุ่นนมไม่นานเกินกว่า 20 นาทีค่ะและวิธีที่3นะคะนั่นก็คือการอุ่นนมแม่โดยใช้เครื่องอุ่นนมแม่แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะคะหากคุณแม่จะใช้เครื่องอุ่นนมแม่นะคะควรที่จะเป็นเครื่องอุ่นนมแม่ที่สามารถปรับอุณหภูมิของการอุ่นนมแม่ได้และให้คุณแม่นะคะเลือกปรับอุณหภูมินะคะไม่ให้สูงเกินกว่า 40 องศาเซลเซียสค่ะเพื่อไม่ให้สารอาหารและคุณค่าในน้ำนมแม่นะคะถูกทำลายไป ห้ามอุ่นนมแม่โดยใช้น้ำร้อนแล้วก็ห้ามอุ่นนมแม่โดยใช้ไมโครเวฟนะคะโอเคไหมก็เน้นย้ำนะคะภายหลังจากที่คุณแม่นะคะได้ละลายนมแม่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อุ่นเรียบร้อยแล้วควรที่จะให้ลูกนะคะกินนมแม่นี้ให้หมดภายใน2ชั่วโมงนะคะหากลูกกินเหลือนะคะเพื่อความ safe แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของลูกนะคะก็แนะนำว่าควรทิ้งไปนะคะเพราะว่าหากเลย2ชั่วโมงไปแล้วนะคะอาจจะทำให้มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะคะหรือว่าแบคทีเรียนะคะอาจจะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะเกิดอาการท้องเสียหรือว่าลำไส้อักเสบได้นะโอเคไหมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของวิธีการใช้นมสต๊อกนะคะการละลายนมสต๊อกนะคะแล้วก็การละลายนมแม่อย่างไรนะคะไม่ให้เสียคุณค่าแล้วก็สารอาหารในนมแม่ที่นำมาแบ่งปันให้กับคุณแม่ฟังในวันนี้หากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ที่คลิปหน้าละกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ